ค่ะตอนนี้นะคะเปิ้ลก็อยู่ที่หน้าห้องน้ำโลจิสติกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพนักงานของเรานะคะจะมีความกระตือรือร้นกันแค่ไหนนะคะที่จะอ่านโปสเตอร์ในห้องน้ำของเราค่ะไปดูกันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ฮามิดครับผม
คุณฮามิดโลจิสติกนะคะ
ใช่แล้ว
เข้าห้องน้ำไปทำอะไรมาคะเมื่อกี้
ไปฉี่ครับ
ไปฉี่ปกติเคยเห็นป้ายประชาสัมพันธ์ในห้องน้ำของเราไหมคะว่าเราติดไว้ด้วยเรื่องอะไร
อืม มีหลายอย่างอะครับ
มีหลายอย่าง
มีหลายเรื่องเลย
ขออย่างนี้เลยค่ะล่าสุด
ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
บอกตรงๆว่าเข้าไปไม่ได้สังเกตเลย
ไม่ได้สังเกตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขอโทษที
เหยื่อมาแล้วค่ะเหยื่อมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ คุณหมีสวัสดีค่ะคุณหมี inspector นะคะเดี๋ยววันนี้เปิ้ลขอสอบถามนิดนึงค่ะเมื่อกี้เข้าไปห้องน้ำไปทำอะไรมาคะ
ไปล้างมือเฉย
ไปล้างมือเฉยๆไปล้างมือเฉยๆในห้องน้ำของเราค่ะที่มีป้ายโปสเตอร์นะคะติดไว้ค่ะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับบริษัทของเราทราบไหมคะว่าเราติดไว้เรื่องอะไรบ้างอะค่ะ
ๆ Paper Ranger ค่ะ
Paper Ranger ถูกต้องค่ะรู้สึกดีอะค่ะเราติดไว้ว่าอะไรบ้างอะคะ
Reuse นำกลับมาใช้ใหม่ ทำสมุดให้น้อง
อ๋อ แน่แสดงว่าการสื่อสารของเรา สุดยอดขอบคุณคุณหมีมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อกี้เข้าไปห้องน้ำไปทำอะไรมาคะ ไปทำอะไรมาคะพูดไปเลยค่ะไม่ต้องอาย ถามอะไรนิดนึงค่ะปกติที่เรามีป้ายประชาสัมพันธ์อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
ว่า ค่ะ
ได้อ่านไหมคะว่าครั้งนี้ของเราประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรอะค่ะ
ตายละ เดี๋ยวก่อนนะ
ติ๊กตอกแต่เห็นป้ายของเราใช่ไหมคะ
เห็นเห็น
สีสันสดใส
เออสดใสสดใส ไปข้างบนไปข้างบน
พูดเลยค่ะพูดกับกล้องแบบมั่นใจ
ไปข้างบนไปข้างบนเลยวะ โอ้
พูดกับกล้องพูดอย่างมั่นใจกับกล้องไปเลยว่า
เออเข้าไปดูดิ ดูจำไม่ได้ค่ะ
สามคำสำหรับความไม่สังเกตครั้งนี้ให้กับตัวเองขอสามคำพูดเลยค่ะหน้ากล้องเต็ม
กำลังเบ่ง
ทราบไหมคะว่าเราติดป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรไว้
Paper Ranger
ถูกต้องค่ะเราทราบไหมคะว่าประโยชน์ของการแยกขยะ Pepper Ranger ของเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างน้องมีน
ก็ที่เขาให้แยกกระดาษใช้ไม่ใช้แล้วก็ไปทำหนังสือให้น้อง
Best of the Year ค่ะขอสามคำในการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ พูดเลยค่ะ
สามคำก็ต้องใส่ใจนะครับผม
ต้องใส่ใจนะคะผม คุณมารีสวัสดีค่ะ คุณมารีถามนิดนึงค่ะ เข้าห้องน้ำแสดงว่าต้องเห็นป้ายประชาสัมพันธ์ของเราบ้างเล็กน้อยที่เราติดไว้ตลอดรอด
แน่นอนเป็นคนที่ฉลาดมากต้องเห็นอยู่แล้วอย่างนี้เนาะ
แน่นอน เพราะฉะนั้นขอถามนิดนึงค่ะป้ายประชาสัมพันธ์ที่เราติดไว้อะค่ะ เรื่องอะไรซามีหรอ
เรื่องกระดาษใช่ไหม
ก็จะใช่นะตอบลึกกว่านี้นิดนึง
อ๋อใช่ อะไรนะ
ตอบลึกลึกกว่านี้อ่ะมันคืออะไรคะ
อะไรนะ paper langer อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เล่น
Langer
อะไรเงี้ย
Yeah yeah yeah
ไม่ว่า ranger เหรอ sorry sorry
yeah อ๋อพอดีว่าจริงๆจะพูดว่า Paper Ranger แต่ว่าสำเนียงเยอะไปหน่อยก็เลยเป็น
เออ
Paper Ranger โอเค
ranger โอเค
ถ้าเราแบบว่าเป็น Paper Ranger อย่างเงี้ยเราสามารถมีทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
หนังสือให้น้อง
โฮ้
ฉลาดใช่ไหมสวยแล้วก็ฉลาด
ย ฉลาดอ่ะกินปลาเหรอ สวยและฉลาดมากเลยค่ะงั้นขอสามคำขอสามคำให้กับความใส่ใจความสนใจของเรา
แน่นอน ปลาร้า
แล้วก็มอบให้กับคนที่ไม่ได้ใส่ใจการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้
มันดีมาก
มันดีมากก็นะ
เออมันดีมาก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณห้องน้ำชั้นสองนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาเหยื่อผู้โชคดีของเรานะคะว่าใครจะมาเป็นคนตอบคำถามครั้งนี้กับเราค่ะ ไปดูค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กั๊กสวัสดีค่ะไหนๆก็ออกมาแล้วนะคะจากที่เราเป็นเวลานานในห้องน้ำครั้งนี้ที่เรามีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ไว้ทราบไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไร
เป็นเรื่องการอ่านำกระดาษอะค่ะที่ใช้แล้วมารีไซเคิล
สามคำมอบต่อหน้ากล้องเลยค่ะ
เพื่อการขับถ่ายที่ดีควรอ่านป้ายด้านหน้าด้วยนะคะทุกครั้งค่ะ
โอ้มากกว่าสามคำก็ไม่ได้เป็นไรนี่ก็ไม่ได้ว่ากัน
อ๋อเรื่อง Paper Ranger อะค่ะ
ว้า
ค่ะ
ว Paper Ranger นะคะแล้วก็ในนั้นนะคะจะบอกว่าประโยชน์ที่เราทำ Paper Ranger นะคะคืออะไรทราบไหมคะ
ก็เท่าที่เห็นคร่าวๆค่ะก็จะมีกระดาษใช้แล้วหนึ่งหน้ากระดาษใช้แล้วสองหน้าแล้วก็หนังสือวารสารที่ไม่ใช้แล้วอะค่ะก็คือนำมาแปลประโยชน์ก็คืออย่างแรกก็คือมาทำสมุดให้น้องแล้วก็มีอ่านำมา reuse บริจาคแล้วก็แปลสภาพเป็นเงินได้
ขอสามคำให้กับตัวเองในการสังเกตการครั้งนี้ถูตาไวมากมอบเลยค่ะกับกล้องดังๆชีวิตดีๆค่ะ
ชีวิตดีๆค่ะเข้าห้องน้ำอ่านป้ายสักนิดนะคะ
เข้าใจนะ
Come here now, girl.
วันนี้เปิ้ลจะขอถามนิดนึงค่ะ พี่เพนพอจะเคยเห็นป้ายประชาสัมพันธ์อะไรในห้องน้ำบ้างไหมคะ
อ๋อการไอ้แยกกระดาษจ้ะ
ว้า
แบบกระดาษแบบหน้าหนึ่งที่เรานำมาใช้ใหม่ได้
ว ค่ะ
ก็สองหน้าเราเก็บไว้แล้วก็จะมีพวกวารสารที่ไม่ได้ใช้จ้ะ เอามาได้เรามาแปะเป็นเงินได้
ขอสามคำเลยค่ะพี่เพนสามคำมอบให้กับความใส่ใจของเราหรือว่าความไม่ใส่ใจของคนอื่น
สวยรักโลกค่ะ
โอเคบาย
Come here now, girl.
อ้าวพี่นวัดฮัลโหลมาดามไปไหนคะไปไหนมาคะในห้องน้ำอิ่มไหมคะ
ค่ะเอาไปห้องน้ำอิ่มค่ะกินอิ่มเรียบร้อยทานข้าวเที่ยง เอามาฝากด้วยนะคะรักนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเก็บไว้กินเถอะค่ะ
เอาเหรอ
พอจะทราบไหมคะว่าในห้องน้ำเรามีป้ายประชาสัมพันธ์ติดไว้
ใช้เวลานั่งแล้วก็อยู่ตรงประตูหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่ละครั้งก็ติดไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่ต้องเอาครั้งอื่นขอครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นพูดเลยค่ะพูดแบบฉะฉานต่อหน้ากล้องไปเลยค่ะพี่น้องหมาว่าเราอยู่ marketing พูดไปเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ได้สังเกตเลยค่ะ
Come here now, girl.
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าห้องน้ำ My Age ชั้นสี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าใครจะเป็นเหยื่อของเรารายต่อไปไปค่ะ
Turn down for what? Turn down for what?
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเปิ้ลก็มาแอบอยู่ในห้องน้ำนะคะจะมาดูกันค่ะว่าผู้เคราะห์ร้ายคนต่อไปคือใครนะคะ เหมือนข้างๆจะมีเสียงนะคะฟังแป๊บนึง
Turn down for what?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องลี
สวัสดีค่ะ
เข้าไปแล้วได้สังเกตอะไรข้างในของเราหรือเปล่าคะน้องลี
อ๋อสังเกตค่ะ
มีป้ายประชาสัมพันธ์
ค่ะ มีป้ายค่ะ
จำได้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรที่เราประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้
จำได้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่ากระดาษ reuse ค่ะ แล้วก็เรื่องของการรักษาความสะอาดในห้องน้ำค่ะ
ค่ะน้องลีขอสามคำค่ะให้กับเพื่อนๆนะคะสามคำพูดเลยค่ะต่อหน้ากล้องเลยค่ะ
มา reuse ค่ะ มา reuse ค่ะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะกับภารกิจลับในครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพนักงานที่ตอบได้เจ๋งสุดๆไปเลยช่างสังเกตมากๆและสำหรับพนักงานท่านไหนนะคะที่ตอบไม่ได้ก็ต้องขอบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะในครั้งนี้ที่ไม่ได้ของรางวัลไปแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าในการประชาสัมพันธ์ครั้งหน้าอยากให้ทุกท่านนะคะลองสังเกตดีๆว่าเรามีกิจกรรมดีๆอะไรประชาสัมพันธ์บ้างนะคะเพราะว่าถ้าคุณพลาดคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องสำหรับวันนี้เปิ้ลต้องขอลาไป ปลดทุกข์กันนะคะ บ๊ายบาย